สวัสดีนะจ๊ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ เบิ่งแดดออก คลิปนี้ก็บอกว่า ณ สวนหลังบ้านเอย นั่งตากแดดกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ มาเด้อ แดดออก นั่งจักหน่อยก่อนเลยนะ ไปทำงาน เอา ใส่แว่นก็แม่ค่ะเนาะ มันเหลี่ยมตาเด้อล่ะ เอา นั่งนำกันจักหน่อยก่อน แดดออกมั้งแม่ เจ้าน้อยพันก็ไปบ่นี่ค่ะ นั่งตากแดดเบิ่งอัน มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เงียบเงียบกะ บางคนมันก็ทำงาน เฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้าน จ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อันทำความสะอาดบ้าน ขัดบ้าน ถูบ้าน ทาสีเนาะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคล เบิ่งกาฮ้อง กาฮ้อง นกฮ้อง เอื้อยก็ไปจ่ายกับข้าวมาแล้วค่ะ จ่ายกับข้าวมามื้อเช้านี้ แล้วก็มาเก็บของใส่ตู้เย็น ก็เลยไปสามที่มั้งค่ะ มื้อเช้านี้ ไปกับน้องชมพู่ค่ะ กลับมาเสร็จแล้วก็ของใส่ช่องฟรีซ เอื้อยก็ใส่ไปพวกเนื้อ พวกไก่ พวกอันไอศกรีม เอื้อยซื้อมามื้อเช้านี้ จากนั้นเอื้อยก็ไปอันอีกศูนย์การค้าเดียวกันนะคะ แต่ว่าไปอีกคนละฝั่ง ก็เลยไปซื้ออันน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างเครื่อง อันซื้อน้ำเครื่องล้างจานนะจ๊ะ เป็นเม็ดๆ สินี่นะ ก็เพิ่นลดราคา เอื้อยเลยไปซื้อ ก็กล่องบักใหญ่ค่ะ เอื้อยเอามาก็ จากนั้นเอื้อยก็ไปอันจ่ายอีกของอีกอันซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่ง แล้วจากนั้นเอื้อยก็เมือเฮือนค่ะ กลับมาบ้านก็เก็บของ เก็บของใส่อันล็อกที่มันเคยไว้พั้นสินะคะ แล้วก็ต้มกาแฟกิน ต้มกาแฟเสร็จแล้วก็เลยมานั่งอยู่สวนหลังบ้านก็ดื่มกาแฟ แดดออกหน่อยนึง พันแดดพันบดสาก็เลย แต่ว่าก็นั่งอยู่อะ เพราะมันบ่ได้หนาวค่ะ ก็เลยอันนั้น จักหน่อยนึงแฟนเอื้อยละมาแล้ว พอดีดื่มกาแฟนำกัน เพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดงานมันข้างบนนั้น ไปตรวจอันแผงอันโซลาร์เซลล์เพิ่น ก็ยังบ่ลงดอกค่ะ ก็อีกเหิงอยู่ วันนี้ก็เห็นเอื้อย เอื้อยว่าน่ะไปเฮ็ดสวน ว่าเห็นแดดออก เอื้อยเลยมานั่งอันตากแดดจักหน่อยก่อน จักหน่อยพันหมดแดดแล้วพันเพียพันน่ะมาอีกสินะคะ เพราะว่ามันฮุบๆ โผล่ๆ สินี่นะ ก็มานั่งตากแดดกับเอื้อยจักหน่อยนะคะเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเด้อค่ะ เล่าให้ฟังอันว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นสิเลย เบิ่งออกไปทางนอกพันดอกไม้บานเต็มปิ๊ก จามบ่ค่ะ เอื้อยก็แพ้ ดอกไม้บานสีเหลือง สีขาว สีส้ม ฟังเสียงนกฮ้อง โทษจ้า ขอโทษเด้อค่ะ เอา แพ้เกสรดอกไม้ค่ะ แดดก็มาแล้วแม่ นั่งบ้ามาเหียบกันแล้วเนาะ เข้าก้อนเมฆแล้ว ลมก็พัดเย็นๆ ซะค่ะ นกก็บิน กอไม้ก็เขียว ดอกไม้ก็บาน แดดก็ออกแด่บ่ออกแด่เนาะ ลับไปแด่ บัดออกมาพันสดชื่น มีความสุขเนาะ แดดถืกผิวสินี่นะ มันลมอ่อนๆ เย็นๆ พันแดดพันออกก็พันพอดีคักค่ะ อากาศบ่ร้อนบ่หนาว กำลังพอดีพอดี เอ้ยว่านั่งแล้วเอ้ยน่ะไปอันน่ะเอ็ดสวนค่ะ น่ะไปพรวนดินอัน พรวนดินดอกไม้ก่อน พรวนดินอันนั้นก่อน เบิ่งนกไปยินดอกไม้อัน เป็นตาเบิ่งเด้อค่ะ นกก็นะ แต่ว่าถ่ายพันบ่ได้หึง เพราะว่าพันแป๊บเดียวมันก็ไปสินะ ลุ้นให้แดดออกเด้อค่ะนี่ แต่มันเข้าก้อนเมฆกันหึงแท้เทื่อนี้ เพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงออกไปอันย่างค่ะ โอ้ แดดออกแล้ว แดดออกแล้วจ้า เอานั่งจะหน่อยเนาะ โอ้ นี่จ้ามาเลย เอา ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเด้อ ลุ้นให้แดดออก มันลับก้อนเมฆอยู่ เอาออกหน่อยนึง เอา นี่ก็นั่งตากแดดกับเอยค่ะ แดดแด่บ่แดดแด่ เอา สไตล์เอย Tutaphafan ให้มีความสุขเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า